สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีนะคะ ก็คือศูนย์พระของพี่ธรรมนูญนะคะ เปิดทุกวันนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน นะตำบลวังตะกูอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง นะที่อธิษฐานจิตด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ
อันนี้เป็นเนื้อพิมพ์อะไร
ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำนะเนื้อหาก็เต็มเปี่ยมเพื่อให้ท่านได้ครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆหายากแล้วนะครับคนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลนะกายภาพของเนื้อพระนั้นก็งดงามมาก นะครับ มีความเป็นธรรมชาติสวยจริงๆครับองค์ที่หนึ่งครับ
ค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมด้านหน้านะคะ ค่ะด้านหน้า
ดูด้านข้างครับ
ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ
ดูด้านหลังครับ
ค่ะ
ดูด้านหน้าครับ
ด้านข้างนะคะ
ดูด้านข้าง ดูด้านหลังครับ
ดูด้านหลังนะคะ
ดูด้านหน้า
ด้านข้าง
ดูด้านข้าง
ด้านหลังนะคะ
ดูหลังนี่องค์ที่สามนะครับ
ค่ะ อันนี้องค์ที่สี่นะคะ
องค์ที่สี่นะครับ
ด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะด้านหลัง ชอบองค์ไหนแคปได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะอันนี้เป็นพิมพ์อะไรคะ
ไหนฮะ
พิมพ์ที่ดูอยู่นี้พิมพ์อะไรคะ
อ๋อพิมพ์ใหญ่พระประธาน
พิมพ์ใหญ่พระประธานนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะชอบองค์ไหนก็แคปได้เลยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้รู้สึกว่าจะมีหน้ามีตาด้วยมั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
สมเด็จมีหน้ามีตานะครับเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
มีหน้ามีตานะครับสวย
นี่นะคะ
สวยงดงามมากนะครับ
ด้านหลัง แคปได้เลยนะคะชอบองค์ไหนคะแคปได้เลยสมเด็จมีหน้ามีตานะคะ
มีหน้ามีตานะอ่ะเราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันครับ กายภาพของเนื้อพระนั้นก็จะมีความเก่า เป็นธรรมชาตินะครับ ดูฮะมีช้ำครับ พระสมเด็จต้องช้ำแล้วต้องเยิ้ม มีรอยเยิ้ม นะครับ แล้วต้องมีปูนเปลือกหอยที่ขาดไม่ได้ อันนี้แคนไซต์ ขึ้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะดูนะ ดูนะเนี่ยดูฮะเนี่ย เนี่ยดูนะ ดูฮะนี่ทั้งปูนเปลือกหอยและแคนไซต์ขึ้นดูนะ ติดกันเลยเนี่ยเนี่ยดูนะเนี่ย ดูนะ ขึ้นติดกันเลย นะดูนะ สวยงดงามมากนะครับ พระองค์นี้ นะเป็นพระที่สวยล้ำค่า นะ ดูนะ ดูพระเยิ้ม ช้ำ ปกคลุมไปด้วย เกล็ด หิมะนะเกล็ดหิมะผมเรียกใหม่เป็นเรียกเกล็ดหิมะเลย
ค่ะ
นะดูนะความสวยของเขา เป็นเกล็ดขึ้นมาเลยนะ ซึ่งบ่งบอกถึงพระมีอายุ160 ปีขึ้นนะแล้วก็เนี่ย เจอเส้น ที่มีชีวิตก็คือ เขาเรียกเส้นพุทธคุณกันครับ นะผมก็เรียกตามๆเข้าไปเนี่ยนะ ดูฮะพระแท้ต้องเป็นแบบนี้นะ ถ้าไม่แท้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับดูนะ พระนี้ต้อง แท้ถึงยุค160 ปีขึ้นนะครับดูฮะสวยจริงๆอะไรมาสวยอย่างนี้ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ผมใช้ดู นี่ ดูด้านนะความสวยเยิ้มฉ่ำ เยิ้มฉ่ำเยิ้มฉ่ำ ฉ่ำมากนะครับดูฮะ เยิ้มฉ่ำครับเยิ้มฉ่ำ สวย ดู สวยงดงามมากนะครับอันนี้องค์นี้เยิ้ม ฉ่ำ เยิ้มฉ่ำมากนะครับ ตรงนี้เยิ้มฉ่ำมากนะครับ สวยงดงามตะการตามากนะครับพระองค์นี้
ปรับใหม่สิพี่ให้มันชัดกว่านี้หน่อย เอาลงอีกอันนี้ชัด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 ละอันนี้ชัดค่ะ
ชัดยัง จึงเปิดโอกาสให้ท่านได้มาครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆกันนะ
แต่ อันนี้ไม่ชัด เบอร์
อันนี้เบอร์นะครับเบอร์
ค่ะเดี๋ยวนะคะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ อันนี้ชัดแล้วค่ะตะกี้นี้ชัด แบบนี้ชัดค่ะ
ครับนี่ฮะเดี๋ยวความสวยฮะสวยมากนะครับอ่ะเลื่อนไปหน่อยก็ได้
ค่ะ
หมดแล้ว อ่ะ แค่นี้ พอ
ค่ะก็ใครอยากจะได้พระจาก
อ่ะ
พี่ธรรมนูญนะคะก็ทุกคน มาได้ทุกวันนะคะเพราะว่า เปิดทุกวัน
ครับ
ค่ะแล้วก็เข้ามาช
ครับ
มได้ตลอดแล้วก็พี่ธรรมนูญเนี่ย แบ่งปันในราคาที่จับต้องได้ทุกคนไม่ได้แรงนะคะแต่เราไม่บอกราคานะคะต้องเข้ามาคุยกันเองนะคะ
จับต้องได้ ครับ
ค่ะ
สุดท้าย
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะทุกคนที่อยากมีพระดีๆขึ้นคอนะคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ